สวัสดีค่ะ แม่บ้านญี่ปุ่นส่งอาหาร Uber อี พี หก ค่ะจังค่ะ วันนี้เอออกมาช้าหน่อยนะ ตอนนี้ก็กำลังจะบ่ายสามโมงแล้ว พอดีว่าเออาจจะออกมาส่งเงินให้แม่วันนี้สิ้นเดือนใช่ไหม เดี๋ยวเอจะเข้าไปส่งเงินที่ธนาคารเซเว่นนะคะ เอใช้การส่งเงินกลับไทยโดยธนาคารเซเว่นนะ อืม เอว่ามันสะดวกมากๆเลย น้องเอเขารับจากทาง Western Union ค่ะ ก็คือว่าเอส่งไปแล้วน้องก็ไปขึ้นบัญชีไปรับเงินจาก Western Union แล้วน้องสาวเออ่ะเขาก็สมัคร Western Union แบบออนไลน์แล้วอ่ะ ก็เลยหลังจากเอส่งปุ๊บนะ อีกแบบห้านาทีน้องก็รับเงินได้เลยค่ะ สะดวกมากๆเลยธนาคารเซเว่น ฮัลโหล โอนให้แล้วนะ โอเค ฝากเอาให้แม่ด้วย เออ เดี๋ยวจะออกไป Uber ต่อ โอเคจ้า บ๊ายบาย คิดถึง ส่งเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ เอก็จะประมาณนี้นะ เอจะส่งเงินให้ที่บ้านทุกเดือน ตอนนี้แม่เอไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ขาเจ็บ ก็เลยเป็นเอกับทากะส่งเงินให้แม่แทนนะคะ ดีใจดีใจ แล้วก็อาทิตย์นี้นะ ตอนนี้วันที่เอมาปั่นนะคะ ในคลิปนี้ตอนนี้คือวันจันทร์ เป็นวันเริ่มอาทิตย์ใหม่นะ แล้วเออะทำ Uber มาแล้วหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม ตอนนี้เอมีโอกาสได้รับโปรโมชั่นแล้วนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นของอาทิตย์นี้ก็คือแบบปั่น ยี่สิบ เที่ยวเพิ่ม หกร้อยหกสิบ เยน หรือว่าจะเป็นเข้าไปในโซนในเมือง เอจะได้เงินเพิ่มเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เท่าค่ะ เช่นสมมติถ้าเอได้ หนึ่งร้อย เยน เอก็จะได้เงินเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนเนี่ย เออ ใช่ ก็คือได้เงินเพิ่มในโซนยุ่งๆอะค่ะ เออ ก็คือเหมือนแบบเราผ่านโปรมาแล้วนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยมีสิทธิ์ได้ทิปเยอะจาก Uber เยอะขึ้นนะคะ <sighs> ตอนนี้เอเปิดออนไลน์แล้ว วันนี้ตอนนี้บ่ายสามใช่ป่ะ เอกะว่าเอจะปั่นถึงห้าโมง วันนี้ วันนี้ขอแค่สองชั่วโมงพอนะคะ ก็เลยขอออกมาสองชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าวเย็นกัน ยังไม่มีออเดอร์เลย เดี๋ยวเราปั่นเข้าไปในเมืองกันค่ะ ออเดอร์แรกของวันนี้เอได้แล้วค่ะ ตอนบ่ายสามโมง <laughs> เป็น แมคโดนัลด์ sign in นะ เย้ <laughs> คือในในแอปพลิเคชัน Uber ก็จะบอกอยู่แล้วนะคะว่าเวลาช่วงไหนคนสั่งเยอะคนสั่งน้อย ปกติแล้วประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงเนี่ยคือจะเป็นช่วงเวลาที่คนสั่งเยอะ กับหกโมงเย็นถึง สามสี่ ทุ่มคนสั่งเยอะ แต่วันนี้เอมาบ่ายสามใช่ปะ ช่วงเวลานี้คือคน ออเดอร์อาจจะน้อยหน่อยอะค่ะออเดอร์ไม่เยอะ อืม แล้วก็วันฝนตก วันฝนตกก็จะได้ลูกค้าเยอะหน่อย แมคโดนัลล์นี้เคยมารับกับผักอะ Uber Eats です。はい。はい。เออはい、ありがとうございます。มาถุงเดียวเล็กๆ ไกลมากค่ะไม่ไกลโอเคง่ายมากง่ายมาก โอเค เอ่อตอนนี้ที่เอกำลังจะส่งแมคโดนัลล์นะมันไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ฉะนั้นได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นไม่มีคูณสองเอ้ยไม่มีคูณหนึ่งจุดสองอะไรนะ อืม ก็คือได้ธรรมดา ส่งออเดอร์ที่หนึ่งเสร็จแล้วเอได้เงินหนึ่งร้อยบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ง่ายมากใกล้มากแล้วตอนเนี้ยเอก็ปั่นจักรยานงองแงงงองแงงนะมาอยู่ในโซน หนึ่งจุดสอง นะ ก็คือโซนที่พูดง่ายๆว่ามันให้เงินเพิ่ม ที่เอบอกตอนแรกนะ อยากจะรออยู่แถวๆนี้ แล้วก็อย่างว่าตอนนี้สามโมงครึ่งอะออเดอร์น้อยหน่อย เงียบๆเงาๆ โอ้ทำถนนด้วย ที่ญี่ปุ่นนะคะเราจ่ายภาษีแพงใช่ไหมแต่เขาก็จะเอามา อ่าซ่อมแซม อ่าสาธารณะต่างๆของประเทศนะ ทำถนนตัดต้นไม้ก็เงินจากภาษีเนี่ยแหละ ถ้ากะเดือนเดือนหนึ่งภาษีก็ ไม่เบาเหมือนกันนะคะ หลายหมื่นเยนอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เอได้ออเดอร์จริงด้วยค่ะ เป็นร้านตรงนู้น ร้านลอตเตเลีย เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ เอ้ยไม่ เป็นร้านแบบคล้ายๆแมคโดนัลล์อะค่ะ คือเมื่อกี้ยืนยืนรอไฟพอดีแล้วก็ออเดอร์เข้า เย้เราได้ หนึ่งจุดสอง ด้วยอ่ะ เอเอก็ได้โปรโมชั่นครั้งแรก อยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ ลอตเตเลีย ลอตเตเลียทากะเคยบอกว่าเป็นยี่ห้อเกาหลีอ่ะ ลอตเตเลีย เอ๊ะไม่เคยกินเลยนะ เอ้ยเคยกินเคยกิน เคยกินครั้งหนึ่งนะ ญี่ปุ่นก็มีนกพิราบด้วย <laughs> ตรงเนี้ยเออยู่ตรงนี้ค่ะ โอมิยะ นี่ ถึงแล้วลอตเตเลีย เป็นร้านเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ เฮ้こんにちは。 Uber Eats です。
はい、番号お願いします。
ビーにビーよんろく。はい。โอ้ยเบอร์เกอร์น่ากินมาก หิวเฟรนช์ฟรายเลย อุ้ยมีน้ำด้วยค่ะ
温かい
はい。
冷たいドリンクになります。
はい。ございます。ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เหนื่อย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง เท่ากับว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ เมื่อกี้เอได้ อ่า สี่ร้อยกว่าเยน เกือบห้าร้อยเยน คือ เอางี้ เหมือนได้ทิป แปดสิบ เยนนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใน หนึ่งจุดสอง ตอนนี้เอมีเงิน Uber เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เยน หรือประมาณ สองร้อย บาท หนึ่งชั่วโมงได้เงิน สองร้อย บาท แล้วเอตั้งใจว่าวันนี้เอจะทำแค่ สามโมงถึง ห้าโมง ก็เลยเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม เดี๋ยวเอจะปั่นไปทางกลับบ้านนะคะ ก็ถ้าระหว่างทาง ถ้าระหว่างทางที่กลับบ้านแล้วได้ออเดอร์ก็รับ แต่ถ้าไม่ได้วันนี้ก็ สองร้อยสามร้อย บาท โอเคแล้ว แล้วเอก็รู้สึกว่าวันนี้หนาวแบบเยือกอะ หนาวมาก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปญี่ปุ่นจะเริ่มหนาวนะ หนาว ได้ออเดอร์จริงๆด้วย เป็นร้าน เหมือนร้านขนมเค้กอะ แต่ว่าร้านค่อนข้างที่จะลึกลับ นิดนึง ไม่ใช่ซอยนี้อะ อีกซอยนึง แล้วถนนคือดู ถนนแคบมาก แต่เป็นเลนแบบสวนกันนะ โอเค เดี๋ยวจะเลี้ยวซอยนี้ดูในแผนที่ เลี้ยว ร้านสวยมาก Uber Eats です。はい。
ろくエフ。
อี จี เอฟ อี จี ห้า จี はい。
日本語わかりますか？
わかり、わかる。
これ飲み物です。
はい。
気をつけてください。
はい。
サンドイッチに。
わかりました。ありがとうございます。ไปส่งกันเลยค่ะ ตอนนี้สี่โมงจะครึ่งแล้วนะ ถ้าส่งออเดอร์นี้แล้วไม่มีต่อเอว่าเอจะกลับบ้านเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ยังอยู่ในโปรโมชั่นนะ หนึ่งจุดสอง คิดว่าน่าจะพันกว่าเยนได้วันนี้ สามสี่ร้อยบาท แค่สองชั่วโมงนะ <sighs> ถนนแคบมากอะแถวเนี้ย ดูดิ อ่ะอ่ะโอ๊ย เสียงอะไร เฮ้ย แต่ถนนนี้ดีนะ เขาแบ่งสัดส่วน ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แต่ถนนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ขึ้นขึ้นลงลงคนเมื่อกี้ส่งเสร็จแล้วนะคะ ได้เงินสี่ร้อยเก้าสิบกว่า <laughs> จำเลขตรงๆไม่ได้ เออ ประมาณห้าร้อยเยนหรือประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วตอนนี้หนาวมาก มือแข็งมาก แล้วก็อากาศมันเย็นลงเย็นลงอ่ะ ก็เลยแบบงองแง รู้สึกว่าอยากกลับบ้านแล้ว กี่องศา แปดองศาจ้า ตอนนี้แปดองศา หนาว หนาวมาก ลืมที่ปิดหูมาหูเจ็บเลย ถนนนี้มันจะมีรถไฟผ่านที่ถนนด้วยนะ ถ้าโชคดีอาจจะเห็นรถไฟผ่านมา อ๋องั้นเอกับทุกคนคือคนโชคดีแห่งปีนะคะ เมื่อกี้ที่เอพูดจบปุ๊บรถไฟมาปั๊บเลย นี่รถไฟวิ่งบนถนนคู่กับรถยนต์เลยค่ะ โอ้ยออเดอร์เข้าออเดอร์เข้า อ๋อรถไฟรถไฟรถไฟ <laughs> ออเดอร์เข้าด้วย รับรับรับโชคดีสุดๆเลย <sighs> ยามาโอชิทางกลับบ้านพอดีเลยอ่ะ โชคดีมากๆเลย เย้ไปค่ะไปโอ้ตรงไปเลย เราเมื่อกี้เราตรงมาใช่ไหมคะ ก็ตรงไปอีกสี่ไฟจราจรถึงก็คือทางกลับบ้านนั่นแหละ เออดีจังเลย ถ้าเกิดมันเรียกเอไปข้างหลังนี่คือแบบ ฉันกลับบ้านมืดแน่เลย จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเราแบบไม่อยากโดนเรียกย้อนหรืออะไรก็ตาม ถ้ากลัวเราปิดก็ได้นะ แต่ว่าเอเปิด เอเปิดเอ่อไว้ตลอดตั้งแต่ ตั้งแต่ไปจนกลับ Uber Eats です。こんにちは。はい。ありがとうございます。すみません。ทางกลับบ้านเปล่าทางกลับบ้านเปล่าโอเคค่ะ รู้แล้วปะไกลมาก บอกเลยไกลสุดๆ ไปกันค่ะเสียงแผ่วเลยอ่ะ เสียงแผ่วนี่คืออะไรรู้ปะออเดอร์เนี่ยนะเอว่าเป็นออเดอร์ไกลมาก แล้วตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วด้วยสี่โมงห้าสิบนะ เวลาเราทำ Uber ค่ะ เขาจะนับตั้งแต่ร้านไปจนถึงบ้านลูกค้าระยะทางนะ เขาจะไม่นับว่าคุณจะปั่นมาจากไหน ไกลเท่าไหร่เขาไม่นับค่ะ เออ เขาจะนับแค่ นับแค่ร้านไปถึงบ้านลูกค้าอย่างที่เอบอก สุดยอด สุดยอดเลยจ้า หนาวด้วยอ่ะ ลืมที่ปิดหู นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรถไฟดีกว่าข้างหน้า ยังไงก็ต้องรอปะเอ๊ะให้ดูรถไฟวิ่งบนถนน อืม ลันเดนอะไรฉันจะหยุดทำไม <laughs> รีบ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  งั้นเอขอตัวไปบ้านลูกค้าแล้วก็กลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปเจอพร้อมนัตโตจัง Let's go ทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาเดี๋ยวดูสามทุ่มครึ่งโอ้ยแล้วก็ทากะกลับมาจากทำงานแล้วแล้วเราสองคนกำลังจะกินอาหารเย็นด้วยกันนะ เดี๋ยวมาดูว่าอาหารเย็นของเราสองคนวันนี้คืออะไรนะคะ
จัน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 หุย
เซ โน เดะ อุ้ย
โอนาเบะ
โอนาเบะเหมือนเคย ถ้าญี่ปุ่นหน้าหนาวนะกินแต่อันเนี้ยแหละกินเป็นอย่างเดียวโอนาเบะก็จะมีใส่ไส้กรอกใส่หมูมีหอยนางรมเนาะทากะเนาะ
ใช่หอยมีใช่ไหม
แล้วก็ผักเยอะๆๆๆนะ
พอเรามีหอย
อืม
อันนี้อะไรรู้ไหม
อะไรไส้อะเนาะ
ลำไส้
ลำไส้เนื้อ <laughs> ค่ะแล้วก็กินกับซอสเปรี้ยวแล้วทากะก็กินนี่
เนื้อใช่ โอ้โห น่าอร่อย สเกะ
สาเกสาเกของเขาเขาบอกเขาอร่อยไม่รู้ล่ะ
เออ
<laughs> สามเปอร์เซ็นต์อืมแล้วก็เออยากจะสรุปให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่าวันนี้ออเดอร์สุดท้ายที่เอบอกทุกคนว่าไปก่อนนะตกลงออเดอร์นั้นนะสี่กิโลจากร้านนะสี่กิโล
อืม
อืมได้เงินทั้งหมดออเดอร์สุดท้ายได้ห้าร้อยสามเยนนะคะหรือประมาณแบบร้อยห้าสิบบาทอะสี่กิโลได้ร้อยห้าสิบบาทแล้วก็วันนี้นะคะงานที่เอทำเอได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดเยนตบมือให้หน่อย
อืมอืมอืม ครับ โอ้เก่งมาก เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งมากเก่งมากนะโตเก่งมากเก่งมาก
ประมาณวันนี้เอได้ห้าร้อยบาทนะคะก็บ่ายสามโมงทะค่ะ
อืม อืม
บ่ายสามโมงถึงหกโมงครึ่งอ่ะเอมาถึงบ้านแบบหกโมงครึ่งก็สามชั่วโมงได้เงินห้าร้อยบาท
ครับ อ่า ครับ
ก็สนุกดีนะคะแล้วก็กลับมาเตรียมอาหารไปซูเปอร์ทำกับข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ได้เวลาอาหารแล้วนะจ๊ะ
ครับ
อาริกาโตะด้วยนะถ้าการทำงาน
เก่งมากเลยอ่ะอืมอาริกาโตขอบคุณครับ
แล้วก็ดูจัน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 จะดาดันจันจันจะดาดันจันจัน
จะจันจันจะจันจันจัน
<laughs> ง่วงนอนคนนี้ได้เวลานอนแล้ว
อืมนะตะฉัน
เอาเปิดอีกรอบเปิดอีกรอบขอบคุณทุกคนนะคะที่วันนี้ตามเอไปทำงานด้วยกันสนุกมากๆเลยค่ะช่วงนี้ญี่ปุ่นหนาวมากเอต้องการแบบไออุ่นมากเลยเดี๋ยวเอขอให้ท้องอุ่นๆก่อนเลยนะคะ
อาริกาโตนะ ใช่ใช่ โอเคตาเก่าก่อน
ถ้ายังไง อี พี ต่อไปฝากติดตามด้วยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืม
กดถูกใจ
ถูกใจกดติดตามให้พวกเรา
กดติด
Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ นะจ้าบ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว